การเสริมจมูกด้วยซิลิโคนแล้วรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยไม่ใช่เทคนิคที่หมอทำหมอเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อเยื่อเทียมทั้งแท่งเลยเสริมที่สันจมูกโดยที่หมอไม่ได้ใส่ซิลิโคนเลยกลับมาที่คำถามนี้การที่เราใส่ซิลิโคนแล้วรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เนื้อปลายจมูกบางหรือว่าป้องกันการทะลุได้จริงหรือเปล่าเคสนี้เขาบอกว่าเขาเห็นใสๆตรงปลายหรือว่าสีจมูกเปลี่ยนอันนี้เกิดจากการที่เราใส่ซิลิโคนตึงมากค่ะแล้วเราก็เอาเนื้อเยื่อเทียมไปแปะที่ปลายซิลิโคนความตึงของซิลิโคนนะคะมันทำให้เลือดที่ ผิวหนังที่ปลายจมูกเราน่ะมันไม่ค่อยเดินทำให้ไม่สามารถที่จะรับเนื้อเยื่อเทียมติดกับผิวของเราได้จริงค่ะเนื้อเยื่อเทียมก็จะฝ่อสลายหายไป และตัวซิลิโคนก็จะดันเนื้อจมูกเราจริงๆให้บางลงได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ถ้าเราเสริมซิลิโคนลงไปด้วยเนื้อเยื่อเทียมแต่ว่าเราเสริมตึงมากเกินไปก็ไม่ช่วยอะไรค่ะสุดท้ายทะลุได้อยู่ดี